ป้าดาเล่าเรื่องวันนี้เผ็ดร้อนมันนะจ๊ะ อุ๊ย ตายตาย ปัดติโถโถโถจริงๆ ค่ะ ตอนนี้เนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยมันร้อนยิ่งกว่าหมูกระทะหมูจุ่มซะอีกค่ะทุกคนค่ะ ก็เพราะว่าดราม่าระดับชาตินี่แหละ ระหว่างไอซ์ รัชนกกับกัน จอมพลังค่ะ ก็กลายเป็นสงครามน้ำลายที่ทั้งประเทศเนี่ยจะต้องฟังเสียงกันให้ดีๆ เด้อ ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าทำเพื่อชาติเพื่อประชาชน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ลั่นว่าเพื่อความถูกต้อง แต่พอเถียงกันไปเถียงกันมา มันก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์นี่แหละค่ะ ระหว่างเสียงผีกับเสียงจริง อ้าว แล้วทีนี้ต้องฟังเสียงอะไรดีละจ๊ะ ที่ป้าดาฟังแล้วก็ยังงองูลากยาวไปยังสุไหงโกลกอะค่ะ ตกลงว่าใครคือจอมพลังของแท้กันแน่ บักบอยสาระแนเนี่ยก็ไม่พลาดนะคะ โหนกระแสทุกโพสต์ทุกคลิปเนี่ย เอะอะก็ตัดต่อ เอะอะก็ปั่นแชร์จนคนดูก็งองูลากยาวสิคะ เอ๊ะ ว่าเนี่ยมันข่าวจริงหรือว่าเป็นซีรีส์ละครหลังข่าวกันแน่จ๊ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยป้าดาขอนิดหนึ่ง ขอพูดตรงๆ นิดหนึ่งค่ะ จะมัวตีกันทำไมในบ้านคะ รู้ไหมคะ โน่น ขแมร์เขามองอยู่ค่ะ อายเขาไหมคะ เรามาจับมือกันดีกว่าไหมคะ มาปราบปรามพวกสแกมเมอร์กันดีกว่าไหม ปล่อยเสียงผีไว้ก่อน พักก่อน เสียงประชาชนเนี่ยสำคัญกว่าเด้อ เรื่องใส่ใจชาวบ้าน ไว้ใจป้าดานะคะ